ยุคหล่อทรายดัดท่อกันแล้ว ดัดท่อง่ายๆกันแบบนี้กันเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นสปริงดัดท่อมาจะมาสาธิตให้ดูกับการดัดท่อร้อยสายไฟขนาด
ท่อ
20 มิลหรือว่า3/4เป็นท่อสีขาวแบบนี้ใช้ตัวนี้เลยสปริงดัดท่อเห็นไหมตัวนี้เนี่ยสามารถดัดท่อได้ตามความโค้งงอของสปริงกันได้เลย
สี่ ใช้ ตัว
โดยท่อที่เราดัดเนี่ยไม่มียุบแน่นอนสปริงดัดได้แบบไหนท่อก็จะดัดได้แบบนั้นกันเลยทีเดียวกำหนดความโค้งของท่อได้ตามที่เราต้องการแบบนี้ง่ายและสะดวกขึ้นดัดได้ทั้งแบบเป่าความร้อนและไม่เป่าก่อนอื่นเลือกขนาดสปริงให้พอดีกับตัวท่อแล้วใส่เข้าไปในท่อแบบนี้ชุดดัดท่อเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกขนาดแบบเป็นหุนและแบบเป็นมิลเลือกใช้ตามความเหมาะสมกันได้เลยใส่สปริงเข้าไปในท่อเรียบร้อย
ส กำหนด แบบ เยอะ เป่า เห็นไหม เลือก เลย
mark จุดที่เราต้องการเดี๋ยวผมจะดัดแบบไม่ต้องเป่าลมร้อน
ดัด
ดัดดึงตัวท่อให้งอกันแบบนี้เลยเห็นไหมดึงกันเข้ามาแบบนี้ท่อก็จะงอไปตามองศาที่เราดัดด้านในท่อตรงส่วนโค้งก็จะมีสปริงที่เราใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมเสร็จแล้วถอดสปริงออกตัวท่อก็จะยังคงอยู่รูปเดิมเห็นไหมว่ามันง่ายมากในการดัดท่อร้อยสายไฟแบบนี้รูปทรงของท่อที่ดัดมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ง่ายสะดวกและเร็วขึ้นเยอะ
ตัว นั่นเอง รูป นี้